ครับสวัสดีครับเพื่อนๆน้องเพื่อนคลิปนี้มาดูเด่นสิบหน่วยสูตรเก่าของเรานั่นเพื่อนนะสองสูตรโซนของเก่าเรา วันที่ผ่านมา ก็ เข้าตามระเบียบนั้นเพื่อนนะ เด่นสิบหน่วยของเราเข้างวดที่ผ่านมา สองสูตรชน สูตรหนึ่งเดินมาห้าสิบกว่างวดห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้างวดนี้นั่นเพื่อนนะ อีกสูตรหนึ่งสายี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกงวดนี้ยี่สิบหกยี่สิบหกก็หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีกับสองปีนั่นเพื่อนนะหนึ่งปีอันหนึ่งหนึ่งปีอันหนึ่งสองปี อ่าสองปีกว่ากับหนึ่งปีกว่าอ่ะ เอามาจับชนกันแค่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกนั้นเพื่อนนะเอาจับชนเฉพาะหนึ่งหนึ่งหกมา อ่าตอนนี้ผมบอกเพื่อนๆไป อ่ามาดูเด่นสิบหน่วยชุดนี้เพื่อนเอาไปดูเอาไปใส่สิบเด่นสิบหน่วยคลิปที่ผ่านมาที่ผมจับเป็นคู่ ที่ผมจับเป็นคู่ คู่ดับสองทบนให้เพื่อนไปนั่นเพื่อนนะ อันนี้เป็นอันนี้ผมจะไม่จับเป็นคู่ดับอันนี้ผมจะถ่ายเฉพาะเป็นเด่นสิบหน่วยเข้ายาวๆมา ฝั่งหนึ่งเลขหกตัว ฝั่งหนึ่งเลขสี่สี่ตัว ก็เข้า ตั้งแต่จับชนมาเข้าทุกงวดนั่นเพื่อนนะ ผมดูแนวทางสองสูตรนี่เดี๋ยวถ้าหมดกระดาษ เอ สี่ ชุดนี้เสร็จแล้วต้องจับไปอยู่ด้วยกันนั่นเพื่อนเนี่ยมันอยู่คนละหน้า เราก็ต้องมาไม่ต้องมาลอกใหม่เราเอาสูตรถ่ายให้เพื่อนไปเลย ถ้าสูตรเขาเดินต่อ คงจะเห็นนั่นเพื่อนนะอ่ะ ก่อนเขาดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปโลนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปรับขึ้นมานั่นเพื่อนนะ สองสูตรหน่อยเดียว หกตัว หกกับสี่ หกกับสี่เป็นสิบตัวสองสูตรนั่นเพื่อนนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ไม่ใช่สูตรนะเพื่อนนะผมเอาตัว ตำแหน่งเลขมาลงให้เพื่อนไปนะทุกงวด ตัวสูตรมันอยู่คนละหน้า อันนี้คือไม่ใช่สูตรนั่นเพื่อนนะบอกให้นะ ไม่ใช่สูตร นี่ ผมจับส่วนตั้งแต่ นี่ผมดูแนวทางสองสูตรผมเปิดดูแล้วเออสองสูตรนี้ถ้าเราไปถ่ายแต่ละสูตรนี่มันก็เห็นไม่นี่ มันเห็นไม่ไม่ชัดว่าเด่นสิบหน่วยยังไงมายังไง ผมก็เลยเอา นี่มาให้เพื่อนไป เท่ากับว่าตัวแรกผมยังไม่ได้วงเลขหกผลออกนั่นเพื่อนนะ นี่ถ่ายมาหลายงวดแล้วก็ยังไม่ได้วงนี่ อ้าว อ่ะดูไปเดินเพื่อนนะเผื่อคนใหม่เข้ามาว่างวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมไม่ได้ถ่ายนั้นเพื่อนนะ สูตรนี้ผมไม่ได้ถ่ายงวดที่ผ่านมา ฝั่งซ้ายนี่เลขหกตัวฝั่งขวานี่เลขสี่ตัว อันนี้มาครบบนสูตรเดียวอันนี้มาครบบนสูตรเดียว มางวดถัดมามีเก้ามา ฝั่งนี้มีเก้ามา อ่าศูนย์ไม่มีแต่เด่นสิบหน่วย อ่ามามางวดถัดมา สามเข้าเก้าเข้าสามเข้าเก้าเข้า ห้าครบบน กล้องมันนี่ดูกล้อง มางวดถัดมานั้นเพื่อนได้สี่ สี่ตัวชน ศูนย์ไม่ชนแต่เข้าเข้าสิบ ลอยมาเป็นบางสูตร ศูนย์มา ศูนย์มา ศูนย์มาตัวชน สามมา ห้ามา เป็นบางสูตรอันนี้มันหลายตัวมันก็เข้า อันนี้สามมา สามมาร้อยมาสิบ หน่วย หน่วยตัวชน อันนี้ตัวไม่ตัวไม่ชน มีหนึ่งมา สี่ชนมา ศูนย์ มา แต่ ไม่ชนเราก็ดูดูในทางว่างวดหน้าจะมีหลักร้อยบ้างไหม มา มางวดนี้ ชนสองตัว ชนสองตัวมาสองตัวงวดที่ผมได้สองตัวบน เม็ดเดียว งวดนี้ผมได้สองตัวบนชุดเดียวนั่นเพื่อนนะ งวดนี้ผมได้สองตัวบนชุดเดียวสามตัวบนผมก็ได้ชุดเดียว ผมชอบพูดชุดเดียวนั่นเพื่อนนะ งวดนี้ชนศูนย์มาศูนย์ หกมา ฝั่งนี้ไม่มีหก แต่ตัวชนได้ศูนย์ หกมาครบสามตัวบน ครบสามตำบลครบสามตำบลนั้นเพื่อนนะ งวดถัดมา งวดถัดมา สองสองชนสองชน หกไม่ชนหกมาหกมาแล้วก็ดูแนวทางของเราด้วยเพราะเด่นสิบหน่วยไม่ใช่จะเอาตัวชนอย่างเดียวนั้นเพื่อนนะมันไม่ใช่ตัวชนอย่างเดียวคือเด่นสิบหน่วยนั้นเพื่อนนะ บางทีเขาไม่ชนกันมันก็มา หกมาหกมาสิบมาร้อย ห้าชนมา หก ชนมาสองไม่ชนมา เก้าไม่มา เก้าไม่มาสิบหน่วยมานั่นเพื่อนะ สี่ชนสี่ชนศูนย์ไม่ชนศูนย์มา สี่มาสองตำแหน่ง มางวดถัดมา งวดถัดมา สองมาสิบ ไม่ชนมาสูตรเดียว มาสองสูตร อันนี้ก็ได้สองนี่ก็ได้สอง ตัวชน เลขหนึ่งนี่ไม่ชนแต่มาสิบหน่วย ครบ ครบ ครบสามตะบน มา ชนสามสามมา สี่ไม่มี มาแปด เข้าเลขบน เลขหกตัว อ่ะ มางวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ นำมาถ่ายเพื่อนไปแล้วก็ งวดก่อนหน้านู้นออกอะไร จำไม่ได้ ก่อนหน้านู้นสอง สองศูนย์เก้า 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 เก้ามาศูนย์มา เก้ามาศูนย์มา ศูนย์ตัวชนมา สองมา สองมาร้อย สองมาร้อยไม่ชนแต่ดูต้องดูเลขบนด้วยเลขบนเรามีอะไร แต่ก็เข้าหลักร้อยดีนะเพื่อนนะสูตรฝั่ง ซ้ายมือ งวดที่ผ่านมานี่ก็ยังมาหลักร้อยเลย อ่ะดูทั้งหมดเลยนะเพื่อนนะ หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดงวด ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกงวด งวดที่ผ่านมา เจ็ด อืมเลขเจ็ดนั่นเพื่อนนะเลขเจ็ด เก้า มือเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อนเขียนออกกล้องไอกล้อง ตัวชนมาเลขเก้ามาหน่วย ตัวไม่ชนเลขเจ็ดมา มาสิบ มาร้อย ก็ได้สองตัวบน ได้สองตัวบนเข้าหลักร้อยอีกต่างหาก อ่ะเลขเจ็ดนั่นเพื่อนนะไม่เป็นไร ถือช่างมันผ่านไปแล้วนั่นเพื่อนนะ เราดูงวดใหม่นี่ เลขหนึ่ง เลขสองเลขสามเลขหกเลขเจ็ด เลขแปดเป็นตัวแทนกันนะเพื่อนผมเขียนเป็นตัวแทนกันนั่นเพื่อนนะ ถ้าเราจะเราจะเขียนเป็นเลขเรียงขึ้นมาแค่นี้ มันก็หลุดผมก็เลยเอาเป็นหกตัวเลยเพื่อนเอาเป็นหกตัวคือไม่หลุด อันนี้คือ ยังไม่เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนแค่สองตัว อันนี้ก็เลขคนละตัวแต่ก็เข้า ก็เข้า อ่ะเข้าสิบเข้าหน่วยนั้นเพื่อนนะเข้าเด่นสิบหน่วย ตัวไหนจะมาสิบมาหน่วยเพื่อนเนี่ย น่าจะมาสิบมาหน่วยมาร้อยด้วยนั้นเพื่อนนะ มาสิบมาหน่วย อาจจะไม่ครบบนนั้นเพื่อนนะงวดนี้นะ อาจจะไม่ครบบนเหมือนงวดที่ผ่านมา อาจจะมาเป็น อาจจะมาเป็นคู่ทางคู่ หน้าคู่หลังอะไรก็ว่าไปนั้นเพื่อนนะแต่ผมว่า เด่นสิบหน่วยของเรามาอีกตัวมาชุดหนึ่ง มามาชุดหนึ่งเสร็จแล้วก็อาจจะได้ได้ร้อยด้วยหรือเปล่าเพื่อน อ่ะลองดูนะเพื่อนนะ เผื่อมันเผื่อมันเป็นไปได้ผมก็ ดู ก็ดูไป ดูไปดูมานั่นเพื่อนนะดูมาก็ดูไป อ่ะ เด่นสิบหน่วยนั้นเพื่อนนะเด่นสิบหน่วยเดินยาวๆเลขหลายตัวแต่เข้าเราไปดู สูตรสองตัวสามตัวอีกทีนึงเอาไปตัดใส่ ชุดสองตัวบนที่ผมจับให้เพื่อนไปคลิปแรกหรือคลิปที่เท่าไหร่ ถ้าก็ว่าผมผมตัดตัดแล้วเหลือชุดเดียวนั้นเพื่อนนะในจำนวนกี่ชุดอะที่ผมเขียนให้เพื่อนไปอะ อ่า แปด แปดคูณแปด หกสิบสี่ ไอ้ชุดสองตัวบนไอ้ชุดหกสิบสี่ชุดนั้นเพื่อนนะ ผมตัดแล้วเหลือชุดเดียวนั้นเพื่อนนะ ผมดูเลขเด่นอย่างเงี้ยไปใส่ เราไปตัด ตัดออกไปตัวไหนที่ไม่มาหลักสิบผมตัดตัดออกไปเหลือชุดเดียวเอาหลักร้อยใส่งวดนี้ เหลือชุดเดียวเราก็ไปดูแต้ม ร้อยสิบแต้มร้อยหน่วยของเราไปใส่อีกทีนึง ลงตัวนั้นเพื่อนนะ ลงตัวแต่ไม่รู้จะลงตัวกับกองสลากหรือเปล่าไม่รู้นั้นเพื่อนนะแต่มันลงตัวสำหรับเลข ในช่องของเรา ชุดเดียว อ่ะคลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อน สิบสองนาที เด่นสิบหน่วยนั้นเพื่อนนะมันเพื่อนๆว่าตัวไหนจะมา ถ้าเป็นตัวชน มีหนึ่ง มีสองมีหก ถ้าตัวชนไม่มาเพื่อนก็จับก้อยกันนั้นเพื่อนนะ สองสองสองคู่กับสามอย่างนี้ตัวตัว ออกแปลกๆนั้นเพื่อนนะหรือจะเจ็ด เจ็ดคู่กับ สองอย่างนี้ไม่เปล่าเพื่อนเนี่ยอ่ะชอบแบบไหนเอาไป ชอบแบบไหนเอาไปหรือจะเอาแปด แปดคู่กับหนึ่งอย่างนี้ไหมเพื่อนเนี่ย แต้มแปด เนี่ย หรือจะเอาแปดคู่กับหนึ่ง แต้มเก้าอ่ะเอาไปนั้นเพื่อนนะถ่ายให้ถ่ายให้ดู เพื่อนไปจับ จับใส่เอานั้นเพื่อนนะเราไม่ตัดใส่กับชุดที่ผมถ่ายให้เพื่อนไป คลิปผมยังไม่ได้ลบ ผมไม่ลบคลิปเพื่อนจับไปตัดออกตัดออกนั้นเพื่อนนะ อ่ะคลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามหวยไทยเขียนมือครับสวัสดีครับ